กลับมาติดตามกันต่อค่ะ ช่วงที่ สอง ของรายการ Smart Money นะคะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปฟังมุมมองของนักวางแผนการเงินกันในช่วง Smart Planning ค่ะ ซึ่งคุณวรพจน์เกตอารามจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าพีระมิดของการวางแผนการเงินเป็นอย่างไรนะคะ เราจะได้ทำตาม step ได้อย่างถูกต้องด้วยติดตามพร้อมกันในช่วงนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ Smart Planning เรามาพบกับ Pyramid of Financial Planning ครับ มันคืออะไรครับ ในเรื่องของการวางแผนทางการเงินนั้น เรามีหลายเรื่องที่ต้องต้องพิจารณานะครับ ไม่ว่าเรื่องของการวางแผนภาษี เรื่องของการวางแผนเกษียณ เรื่องของวางแผนมรดก เรื่องของการวางแผนการศึกษาให้ลูกนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะครับ แล้วถามว่ามันมีตั้งหลายเรื่องเนี่ย แล้วเราเอาจะเอาเรื่องไหนมาก่อนทำก่อนทำหลังนะครับคำถามนี้สามารถตอบได้ด้วยการใช้ Pyramid of Financial Planning หรือ พีระมิดของการวางแผนการเงินนะครับ พีระมิดของการวางแผนการเงินบอกว่าต้องทำจากฐานไปสู่ยอดครับ อันที่หนึ่งคือคุณต้องมี basic need นะครับ basic need เนี่ยคือคุณต้องมีเรื่องของสภาพคล่องพื้นฐานนะครับหรือ emergency fund นะครับเขาบอกว่าอย่างน้อยต้องมีอย่างน้อย สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่าย เพราะอะไรครับ เพราะหากวันนี้เกิดตกงานนะครับหรือรายได้หายไปอย่างน้อยเราอยู่ได้สัก สามถึงหก เดือนนะครับ อันที่สองต้องมีการทำ risk management หรือการบริหารความเสี่ยง ผมยกตัวอย่างนี้ครับ วันนี้เจ้าของโรงงานมูลค่า หนึ่งร้อย ล้านบาท เกิดไฟไหม้ไป สามสิบ ล้านบาท ก็เกิดความวุ่นวายเสียหายใช่ไหมครับ ต้องหาเงินมาโปะเข้าไป นักธุรกิจก็จะไม่เก็บความเสี่ยงไว้เอง จะโอนถ่ายความเสี่ยงให้กับบริษัทประกันนะครับ ในเรื่องของการเงินส่วนบุคคลเองนั้นก็เหมือนกันครับ เราเองก็มีความเสี่ยง เช่น เรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วย เรื่องของอุบัติเหตุ หรือโรคร้ายแรง เช่นโรคมะเร็งนะครับ หากเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ความเดือดร้อนไม่ได้เกิดแค่ตัวเราคนเดียว อาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวเราด้วยนะครับ หลังจากนั้นแล้วค่อยเป็นเรื่องของ wealth accumulation หรือการสะสมเพิ่มความมั่งคั่งนะครับ ซึ่งเป็นการเก็บเงินเพื่อเป้าหมายระยะสั้นระยะกลางระยะยาวนะครับ โดยในการวางแผนการเงินนั้นบอกว่าให้ความสำคัญกับการเก็บเงินระยะยาวที่มีความสำคัญและจำเป็นมากกว่า เช่น การเก็บเงินเพื่อการเกษียณ เพราะอะไรครับ เพราะว่าการเก็บเงินเพื่อการเกษียณนั้นมักจะเป็นเป้าหมายที่ใหญ่และสำคัญและจำเป็น ซึ่งพลาดไม่ได้ เราคงไม่สามารถย้อนกลับมาเป็นหนุ่มเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่การเก็บเป้าหมายระยะกลางๆ เช่นเก็บเงินเพื่อซื้อรถอีกสองปีข้างหน้า บางทีอาจจะพลาดได้ไม่เป็นไรนะครับ และสุดท้ายเป็นเรื่องของการเก็งกำไรระยะสั้น หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มีเงินเหลือนะ จะเอาไปทำอะไรดี ไปซื้อหุ้นดี ซื้อทองคำดีนะครับ จริงๆแล้วผมบอกว่าให้กลับมาดูเรื่องของการใช้ตรงนี้ครับว่าพีระมิดเขาบอกว่าควรทำอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ สุดท้ายก็เป็นเรื่องของ wealth distribution wealth distribution เป็นเรื่องของการส่งมอบความมั่งคั่งให้กับทายาทนะครับ ซึ่งเราจะมีจำเป็นต้องมีการวางแผนไว้นะครับ ปัญหาของคนรวยก็คือ การส่งมอบความมั่งคั่งไม่เป็นไปตามอย่างที่เจ้าทรัพย์ต้องการนะครับแล้วก่อให้เกิดปัญหาตามมาอย่างที่เป็นข่าวตัวอย่างหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์นะครับสุดท้ายเป็นเรื่องของ tax planning ซึ่งต้องมีการทำตลอดทางนะครับไม่ใช่การเลี่ยงภาษีแต่เป็นการวางแผนให้ถูกต้องและถูกตังนะครับเรื่องของการวางแผนการลงทุนก็จะเป็นเรื่องของการใช้ asset class ต่างๆให้ตอบโจทย์เป้าหมายของเรา นะครับและนี่คือทั้งหมดของ Pyramid of Financial Planning ครับ
นั่นก็คือพีระมิดในการวางแผนทางการเงินนะคะ ส่วนช่วงนี้เราทิ้งท้ายกันด้วย Smart Quote ค่ะ ของ Matthew Henry Buckham นะคะ แล้วก็พูดคุยกันได้ที่ Facebook นะคะ Smart Money ขีดล่าง Money Channel สำหรับใครที่อยากจะรู้เรื่องของการบริหารเงินส่วนบุคคลค่ะ ส่วนนี้เฟิร์นและทีมงานลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ
A gentleman is one who thinks more of other people's feelings than of his own rights, and more of other people's rights than his own feelings.
สุภาพบุรุษคือคนที่นึกถึงความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าสิทธิของตนเอง และยิ่งตระหนักถึงสิทธิของผู้อื่นมากกว่าความรู้สึกของตนเอง แมทธิว เฮนรี่ บัคแฮม